สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการถูกงูกัดนะครับ คุณทราบหรือไม่ว่าถ้าเกิดถูกงูกัดต้องทำอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดการถ้าเกิดคุณถูกงูกัดเนี่ย อย่างแรกก็คือควรจะหลบจากงูทันทีนะครับ ระวังให้อย่าให้มีการเกิดการกัดครั้งที่สองนะครับผม อย่างที่สองก็คือ พยายามเอา แขนหรือขาที่โดนกัดเนี่ย พยายามเอาให้มันอยู่ต่ำกว่าระดับหัวใจนะครับผม เพราะว่าจะจะช่วยทำให้พิษแล่นเข้าสู่หัวใจได้ช้าลงนะครับ สิ่งที่ไม่ควรทำก็คือหนึ่งอย่าอย่าเอามีดไปกรีดแผลเพื่อเพื่อพยายามรีดไปเอาพิษงูออกนะครับ เพราะมันไม่ได้ช่วยอะไร หรือว่าการเอาเชือกรัด บริเวณแขนหรือขาตามที่ถูกงูกัดเนี่ย ก็ไม่ไม่ได้ทำให้เลือดไหลพิษเข้าสู่ได้ช้าลงนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิด นอกจากจะนอกจากจะไม่ช่วยอะไรแล้ว มันยังเป็นอันตรายอาจจะทำให้ บริเวณที่ถูกมัดเนี่ยขาดเลือดจนจนเป็นอันตรายกับแขนขาได้นะครับผม ถ้าเกิดสนใจข้อข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ เคล็ดลับดีต่างๆเหล่านี้ ก็ไปที่เว็บไซต์ของผมได้นะครับ สุขภาพดี ดอท คอม ครับผม วันหลังมาเจอกันใหม่ครับ